มาดูกันวันนี้เราทำอะไรกิน คุณลุงจะมาเยี่ยมนะคะ เราก็เลยทำข้าวมันไก่ อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะ แล้วก็ไก่ แล้วก็น้ำจิ้มทำเองจ้า อร่อยมากเลย แซ่บๆ ไม่รู้ฝรั่งจะกินเผ็ดได้ไหม ถ้ากินไม่ได้เราก็ใส่น้ำจิ้มอะไรนะ น้ำจิ้มหวานก็ได้แทนได้ อันนี้จะเป็นข้าวค่ะ เมนูข้าวมันไก่เสิร์ฟพร้อมกับอะไรนะ ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้เป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ แล้วก็กะทิราดจ้า แล้วก็เหลือมะม่วงนะคะ เราก็จะปาด แล้วก็เตรียมผักอะไรเรียบร้อยแล้ว อาหารคุณลุงมาเยี่ยมวันนี้อยากกินอาหารไทยเราจัดให้จ้า แล้วก็ที่สวีเดนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่โดนเชิญไปให้ไปทานข้าวที่บ้านนะคะ เขาก็จะซื้อดอกไม้หรือซื้อของขวัญอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปฝากเจ้าบ้านเพื่อเป็นการขอบคุณ สำหรับวันนี้คุณลุงก็ซื้อดอกกล้วยไม้สวยๆมาฝากเราค่ะ อาหารวันนี้นะคะก็คือข้าวมันไก่นะคะ ทุกอย่างทำเองหมดเลยนะคะ วันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ พอคุณลุงคุณป้ามาถึงตะกี้ก็จัดเสิร์ฟเป็นชุดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คุณพ่อน้อง Jasmine ก็เสิร์ฟ <laughs> เครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็จะมีไวน์แล้วก็มีน้ำโค้กน้ำผลไม้นะคะ ใครจะทานอะไรก็คือจะต้องถามเขาก่อนแล้วเราก็รินให้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คุณลุงกับคุณป้านะคะ วันนี้ตะกี้จัดให้สุดแซ่บเลยค่ะ ดูหน้าตาน่าทานไหมคะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ
Det där var gott.
Var det det?
Mm.
เมื่อคุณลุงชิมแล้วนะคะ คุณลุงก็บอกว่าหืมอร่อย <laughs> กดแปลว่าแซ่บแปลว่าอร่อยประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มทำเองจ้า อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มหวานนะคะ เป็นสำเร็จ แต่ว่าทุกคนชอบน้ำจิ้มที่ตะกี้ทำนะคะ ก็จะมีข้าวมีซุปมีเครื่องดื่มประมาณนี้นะคะ เซตแรก ต่อไปนะคะก็จะตามมาด้วยข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แต่ว่าเราทานข้าวก่อนแล้วก็จะตามด้วยของหวานเนาะ น้อง Jasmine ก็ดื่มน้ำผลไม้ค่ะ คุณลุงเอามาฝาก บอกว่ากล่องนี้ซื้อมาจากฟินแลนด์เลยนะ เพื่อให้น้อง Jasmine เพราะว่าเวลาดื่มเขาจะได้ไม่หกใส่ตัวเองประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการทานข้าวดินเนอร์สำหรับครอบครัวเราวันนี้นะคะ โอ้ยหิวแล้วทุกคนดูหน้าตาสิ คุณลุงคุณป้าก็ทานใหญ่เลย ตอนแรกเราไม่รู้ว่าจะทานได้ไหมเพราะว่ากลัวเผ็ดนะ คะ
Nej, hörru du,
พอทานเสร็จแล้วนะคะ
det är en snabbflygande rovfågel.
น้องจัสมินก็เล่นกับคุณลุงใหญ่ เลยค่ะ
Så gör de, så gör de.
ชอบมาก
Oj, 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 oj.
Oj.
เล่นอย่างมีความสุขนะคะ ในขณะนี้ตั๊กกี้ก็เตรียมข้าวเหนียวมะม่วงที่จะมาเสิร์ฟของ หวานตบท้ายนะคะ
Och är mamma då? Var är mamma då?
Hunden är ute kanske.
น้องจัสมินก็ติดคุณลุงมากเลยนะคะ คุณลุงเดินไปไหนก็คือเดิน ตามนะคะ
Har du sett hundar eller inte?
<laughs> เพราะว่าคุณลุงคุยสนุกชวนคุยชวนเล่นประมาณนี้ค่ะ เด็กก็จะชอบนะคะ แทนแทนแทน อันนี้ก็คือหน้าตาข้าวเหนียวมะม่วงของเราวันนี้นะคะ อร่อยมากบอกเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามะม่วงนี้จะเป็นมะม่วงที่สวีเดนนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวประมาณนี้ค่ะ ก็เสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียว แล้วก็ราดน้ำกะทิลงไปนะคะ บอกว่าสุดยอดเลยค่ะ คุณลุงก็ชิมนะคะ ก็ถูกใจนะ คุณป้าก็บอกว่าอร่อย เพราะว่าตั๊กกี้ไม่ทำหวานมากนะคะ เพราะว่าทุกคนจะไม่ค่อยกินหวานมาก ที่นี่เขาจะชอบกินแบบรสชาติที่กลางๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ น้อง Jasmine ก็ได้มะม่วงค่ะ กินมะม่วงใหญ่เลย เด็กหญิง Jasmine อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็กินกาแฟกันนะคะ น้อง Jasmine ก็กินเค้กจ้า กินขนมนะคะ ค่ะ แล้วก็นั่งคุยกันอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้นะคะ ก็บรรยากาศก็อบอุ่นค่ะ คุณลุงมาทุกครั้งแกก็อยากจะทานอาหารไทย ตั๊กกี้ก็จัดให้ค่ะ แต่ว่าทุกครั้งก็จะทำอาหารที่แบบว่าไม่ซ้ำเมนูนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็ปรับรสชาติที่อะไรที่เผ็ดก็จะไม่ให้เผ็ดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะท้องเสียอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ค่อยทานเผ็ดกันเนาะ
Spicy.
ตั๊กกี้ก็ปรับรสชาติให้เข้ากับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Var det sött?
ก็สรรหาเมนูมาเรื่อยๆนะคะ
Sweet.
นี่ก็เป็นบรรยากาศสำหรับวันนี้นะคะ
Happy face. Happy face.
Nej, farbror Christer åker raka vägen hem imorgon.
คุณลุงคุณป้าจะกลับบ้านมีเด็กงอนหนึ่งอัตราน่าสงสารมากเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นภาพอาหารสวยๆนะคะ เอามาฝากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ